โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ยาฟลอรา มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้โห
โอ้ โห ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราอยู่กันที่โรงแรมเดอะแลนด์มาร์คกรุงเทพนะครับ หลังจากอิ่มเมื่อกี้เดี๋ยวเปิดห้องนอนก่อน
เออ เดี๋ยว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 ไม่ได้มาพัก
ไม่ได้มานอน
มากิน
มากิน
มากินครับ ที่เนี่ยนะฮะ โดดเด่นมากเลยก็คือห้องอาหารจีนนั่นเอง
ครับ ห้องอาหารจีน
ใช่ เป็นบุฟเฟ่อาหารจีนสไตล์กวางตุ้งนะครับผม ชื่อห้องอาหารว่าสุยเซียนนะครับผม
ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์จีน
ที่นี่เป็นบุฟเฟ่อาหารจีนครับ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับว่าห้องอาหารเขาจะเป็นแบบไหน แล้วก็จีนกวางตุ้งที่กินแบบอิ่มหนำสำราญเนี่ย
อ่า
แบบไม่มีกั๊กเนี่ยเป็นยังไงครับ ไปดูข้างในแลนด์มาร์คกันครับ
ห้องอาหารจีนซุยเซียน ห้องอาหารที่เปิดให้บริการมากกว่า สามสิบ ปีครับ ตั้งอยู่บนชั้น สิบ โรงแรมแลนด์มาร์คแบงคอก บริการทุกท่านด้วยอาหารจีนต้นตำรับ อาหารจีนสไตล์กวางตุ้งแท้ๆ ที่คัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดี และพิถีพิถันในการปรุงทุกขั้นตอนครับ
ขึ้นมาจากชั้นล่างเนี่ยพี่เกิ้ลเราขึ้นมาที่ชั้น
ครับผม
สิบ นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารจีนนะครับผมสไตล์กวางตุ้ง
ใช่ครับ ครับผม
นะครับชื่อห้องอาหารจีนสุยเซียนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจาก hotel manager ของที่นี่นะครับผมมาพูดคุยกับพวกเราด้วยนะครับผมต้อนรับครับพี่วินิตครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเพชรครับ สวัสดีครับคุณไมเคิลครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่โอแล้วกันนะครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
โอ้โหครับ
นะครับผมพี่โอครับโอ้โหวันนี้จัดมาเต็มจริงๆ
ใช่ครับ
โอ้โห
ได้ยินมาว่าเปิดมา สามสิบ ปีได้แล้ว
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
สามสิบสามปีครับ
โอ้โหพี่โอครับ
ครับ
รายละเอียดยังไงครับพี่โอนะอธิบายหน่อยครับ
จริงๆร้านอาหารจีนซุยเซียนของเราเนี่ยเป็นลักษณะของจีนกวางตุ้งเป็น Cantonese นะครับ ซึ่งลักษณะของโทนสีหรือการ decorate เนี่ยก็จะเป็น modern ครับ เราใช้โทนสีแดงดำทองนะครับในร้านอาหาร แล้วก็มีกลิ่นอายของไม้นะครับ จะเข้ามาเนี่ยจากตึกด้านหน้าเนี่ยเป็นโรงแรมพอเข้ามาดูเป็นร้านอาหารจีนเลยเป็น
อืมใช่
ใช่ครับ
เหมือนอยู่ในเมืองจีนนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
สวยสวยนะ
ครับ เมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนนะครับบุฟเฟ่ที่เป็นอาหารจีนไม่มีเลย
ครับ ครับ ไม่เคยมีใช่
ไม่เคยมีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น international buffet ครับ
ใช่
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมีการทดลองตลาดครับ แล้วเราก็เริ่มลองทำติ่มซำเมื่อประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีที่แล้วครับซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีครับ
ครับ
เราก็เลยดำเนิน continue ต่อมาเรื่อยๆครับ ส่วนอาหารเนี่ยอย่างที่แจ้งแจ้งครับก็จะเป็นลักษณะของอาหารเป็นสไตล์กวางตุ้งเป็น Cantonese ซึ่งมื้อกลางวันเนี่ยเน้นพวกติ่มซำ
ครับ
นะครับ ติ่มซำก็จะมีหลากหลายนะครับ ของนึ่งของทอดมีประมาณ
อืม
สี่สิบ กว่าเมนูนะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นบุฟเฟ่ทุกวันทั้งวันนะ คือจะเป็นแค่เป็นเวลาของมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือ สิบเอ็ดครึ่งนะครับถึง
เอ่อมื้อกลางวันเนี่ยครับถ้าเป็นวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเปิดตั้งแต่
ครับ ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
อ่า
คือในช่วง สาม ชั่วโมงเนี่ยครับนั่งทานได้ตลอดวันอาทิตย์เนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยแขกจะมาค่อนข้างเร็วครับแล้วเราเปิดจนถึงบ่ายสามโมงครับ
อ่า เปิดนานขึ้นนะครับผม
ใช่ครับซึ่งเหมือนกันครับ สี่ ชั่วโมงนั้นสามารถนั่งทานได้ตั้งแต่ต้นยันจบ
ผู้ชมครับผมแอบเห็นราคาแล้วคือไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะครับ
อ่า ใช่คือคุ้มอ่ะ
คือมันไม่ได้ คือคุ้มจริง
เรียนอย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยครับราคาวันวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยราคาเราจะอยู่ที่
ครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทบวกบวก
ๆครับ
อ่า
แต่วันอาทิตย์เนี่ยเก้าร้อยห้าสิบ บาทบวกบวก
โอ้โห
ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยจองล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
เพราะว่าเต็มตลอดเต็มตลอด
เต็มวันอาทิตย์นี้เต็มครับ
เรียกว่าครบจริงๆนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมเชื่อว่าตอนนี้เสียงฮือฮากันอยู่ทางบ้านเนี่ยเพียบเพราะว่าไม่เคยรู้ว่ามีบุฟเฟ่อาหารจีนและนี่ก็เป็นครั้งแรกของน่าจะเป็นของ The First Ultimate ด้วยแล้วก็
ใช่
ของแบบหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้
ของของผม นี่เป็น signature หรือเปล่าพี่โอ
เป็น signature อีกจานหนึ่งครับ เป็นกุ้งแม่น้ำครับเอ็กซ์
โอ้โห
โอ ซอส เอ็กซ์ โอ ครับ แล้วก็เป็นกระทะร้อนครับ
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นแบบทะลุแมสอะตอนนั้น
ใช่
เดี๋ยวสักครู่จะทะลุมากกว่านี้ครับ
หอม
เดี๋ยว
โอ้โห
หู
โอ้โห ไม่ไหวแล้วคุณเอ้ย
น่ากิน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 
ไม่ไหวแล้วฮะพี่โอครับก่อนที่อาหารจะเซ็งนะ
นะ
คนละสามเมนูดีกว่าให้ผมสามให้พี่เคิลสามแบบไม่ซ้ำเลย
วัดจากหน้าตากันเลย
ครับ
วัดจากทรงเลย
เมนูแรกเนี่ยแนะนำเป็นเมนูนี้ครับ เป็นขนมจีบกุ้ง
ขนมจีบกุ้งหยกเขียว
หยกเขียวครับ
ขนมจีบกุ้ง
ครับนี่ ครับ
แล้วก็เห็นพี่โอบอกว่านอกจากขนมจีบกุ้ง
ครับ
มีอีกไหมฮะ
มีครับ
ที่ปราบเซียน
อ่า
ฮะเก๋ากุ้งครับ
ฮัก
หลาย ๆ ที่นะครับ ไส้ขนมจีบหรือไส้ตัวติ่มซำเนี่ยจะใช้ไส้เดียวกัน
เออ
แต่ของเราใช้คนละไส้
ปกติแล้วผมคิดว่าหลาย ๆ ที่คงจะใช้ไส้เดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ยกินรู้เลย
อ่า
texture ของฮักเก๋าเนี่ยกุ้งเหมือนจะว่าจะสับมาเยอะหรือว่ามันจะนุ่มกว่า
ครับ
มันจะมาดูไม่เป็นไม่เป็นตัว
ใช่
ครับ
แต่มันแน่นนะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นของขนมจีบมันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นตัวเลย
ครับ
สีหน้าคุณคุณดูสีหน้าผมผมไม่ต้องพูดเยอะคือแบบอร่อยจริง อ้าวโอเคครับ
อันนี้ก็อยากให้ลองทั้งทั้งสองท่านนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ
เอาละ
อยู่ในเมนูพิเศษของวันอาทิตย์ครับ
บุฟเฟ่ต์
อันนี้เนี่ยข้างในจะเป็นไส้กุ้งนะครับ แล้วก็จะมีแป้งกรอบอยู่ระหว่างชั้นตรงกลางครับ
ครับ อ่า
แล้วข้างนอกก็จะเป็นแป้งอีกหนึ่งชั้นครับ
อร่อยมากครับซอสแล้วก็ซอสนี่คือซอสอะไรครับ
เป็นเป็นซอสซีอิ๊วฮ่องกงครับ ใช้ซีอิ๊วแล้วก็ปรุงตามสไตล์ฮ่องกง
อ่ะโอเคครับระหว่างพี่ขึ้นกินเราต่อกันดีกว่าครับ
อืม
เมื่อกี้เดี๋ยวอันนี้ให้คุณเพชรเป็นพิเศษครับ เพราะว่าคุณไมเคิลทานไปอีกแล้วนะพิเศษเหมือนกันครับ
ได้ครับ
เป็นฮะเก๋าครับฮะเก๋าหอยเชลล์ครับ
คำโตๆครับ
ไอ้ที่เป็นโรยอยู่บนหอยเชลล์ครับที่ว่าเป็นซอส เอ็กโอ แล้วทำไมไอ้ที่มันเป็นเม็ดเม็ดมันคืออะไร
เป็นหอยเชลล์เป็นกังก๋วยคือหอยเชลล์แห้งครับเคี้ยวจะมีลักษณะกรุบๆใช่ครับ
ครับ อ่าอ่าอ่าผมชอบมากกลิ่นหอมมันนั้นอะ
ใช่ครับ
ดีมากครับอร่อยมากผมผมว่าถ้าผมมาที่นี่นะผมน่าจะโดนเนี่ยหลายอัน
หลายชิ้นหน่อยหลายชิ้นหน่อย
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน signature ติ่มซำของเราครับ ใช้เนื้อวากิว
อ่า
ในนี้นอกเหนือจากเนื้อวากิวครับ มีฟัวกราด้วยครับ มีตับห่าน
โอ้
ในนี้เหรอ
คือรวมอยู่
ใช่ครับแล้วก็มีน้ำมันทรัฟเฟิลครับ
รวมอยู่
truffle oil
นี่ฮะณหน้าทองด้วยณหน้าทองด้วย
หน้าหน้าทอง ทิศกระดาษนี้แกะไม่หมดนะวางยาผมด้วย อันนี้เจอไส้วากิวเข้าไปเนี่ย ถึงขั้นเงียบเลย
รสชาติดีมากครับแล้วก็อร่อยมากด้วยมีกลิ่นอายของความเป็นจีนอยู่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเมนูอื่นบ้างครับเดี๋ยวเขาเสียใจกัน
ครับ
โอ้โห
เป็นกุ้งมายองเนสครับกุ้งซอสมายองเนส
ผมดูผมผมดูแล้วมันจะไม่มีอะไรน่าพลาดเลยนะพี่โอ
โหอันนี้นะสั่งได้เรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นกลิ่นของซอสสลัดซึ่งซึ่งน่าไม่น่าเชื่อว่าพอมารวมกับกุ้งทอด
อืม
มันดันอร่อยขนาดนี้
ครับมันอร่อยมากครับ
อร่อยมากครับผม
อ่ะโอเค
เป็ดย่างหนังกรอบครับ
นะ เป็นย่างหนังกรอบอันนี้
นั่นไงนั่นไง
ครับ
วันอาทิตย์เท่านั้น
ครับอันนี้เนี่ยใช้เป็ดเพศเมียครับน้ำหนัก สองจุดแปด กิโล
ที่ชอบเป็ดปักกิ่งแบบที่เป็นหนังเบิดมีไหม
มีครับ
ปกติก็มี
มีครับ
อ่า
ปกติเราจะกินแต่หนัง
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยพอกินกับเนื้อโอ้โหเต็มคำ
หมูกรอบนี่มันมันมันเรียกคุยกับผมอะมันสะกิดมันสะกิดผมหลายทีแล้ว
ลองเลย ลองเลย
อือหือ
อืมฟังเสียงครับคุณฟังเสียงครับ
อือหือมันอ้วน มันหนามันดูกรอบนะครับผมมันดูแบบเขากัดเข้าไปมันจะแกรบเข้าไปอย่างเงี้ย
นี้จะเป็น à la carte ซึ่งเป็น signature ของเราเหมือนกันข้าวผัดหอยเชลล์กังป่วยครับเมนูนี้
ครับ
อ่า
ครับ
ตั้งเลย
ลองดูครับ
หอยเชลล์นุ่มมากเลยครับแล้วก็กินคู่กับข้าวข้าวเนี่ยมีกลิ่นกระทะนิดๆแล้วตัวผัดข้าวเนี่ยมันไม่ได้ผัดแบบเลี่ยนครับบางทีข้าวผัดมันจะมันจะเลี่ยน
ครับ
เฮ้ย
นะพี่เออ
ใช่ครับ
ผมชอบอย่างหนึ่ง ข้าวมีความแห้ง
ใช่
ข้าวที่จะมาทำข้าวผัดเนี่ยครับจะต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนถ้าเอาข้าวสวยนะครับหุงหุงมาเสร็จเนี่ยเราไปผัดเนี่ยมันจะแฉะ
หุงธรรมดา แล้วแชร์
ครับใช่ครับ
เมนูนี้พี่โอบอกว่าถ้าใครมาทานที่นี่แล้วไม่ได้สั่งไม่ให้ออกจากโรงแรมฮะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจานพิเศษครับเนื้อสันในวากิวซอสฮ่องกง
เดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะหุยหั่นง่ายมากเลย
หั่นง่าย
นุ่มมากพี่
มีหอมด้วย ตอนกัดมันรู้เลยว่าเอ้ยมันต้องมีแทรกอยู่แล้วมันการที่มันแทรกอยู่มันมันทำให้อร่อยนะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็ถือว่าดีมากครับผมดีจริงๆนะฮะ
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทานความอร่อยแบบนี้นะครับผมก็มาเรียนเชิญกันได้เลยนะ
อืม คุณอย่าพึ่งดิคุณจะตัดจบแล้วเหรอ
ยัง
เมื่อกี้ตอนเดินไปแอบสะกิดแอบแอบมันให้นี้ผมมาผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรไง
Voucher ครับสำหรับทานอาหารที่ห้องอาหารซุยเซียนครับเป็นติ่มซำสำหรับสองท่านครับ
โอ้โห
เป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำครับ
แจกสอง สองใบ
สำหรับใบละสำหรับสองท่านครับ
โอ้โหแจกอีกแล้วนะครับผมอ่านะครับอย่าลืมนะครับต้องมาตามเวลาด้วยนะคุณเพชรเวลาไหนนะ
ครับ
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงเสาร์สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งครับส่วนวันอาทิตย์ตั้งแต่
ครับ อ่า
สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามโมง
อ่าใช่แล้วครับผม
จริงร้านอาหารมีเปิดมื้อเย็นด้วยนะตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป
ขอบคุณพี่โอมากๆครับวันนี้
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่โอที่สละเวลามานะครับผม
ครับครับขอบคุณครับคุณไมเคิลครับยินดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราทานกันต่อนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวร้านต่อไปครับเราจะไปจัดเต็มกันที่ไหนนะครับต้องรอติดตามแต่ตอนนี้ขออนุญาตครับให้หมดโต๊ะก่อนนะครับผมไปพี่เคิล
ขอบคุณมากครับ
เก็บก่อนครับอันนี้
ไม่แปล
<laughs> ทาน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 เร็วเร็ว
ดีมากอันนี้ดีมาก
โอ้ พี่เคิล
ครับผมข้างหน้าพวกเรานี่คือเป็นเซต afternoon tea ครับคุณเพชรครับ
ที่โรงแรมเนี่ยนะครับเขาจะมีบุฟเฟ่เป็นช็อกโกแลตนั่นเอง ถ้าพูดถึงการปิ้งย่างเนี่ยเราจะพูดถึงคำต่อมาเลยก็คือปิ้งย่างเกาหลีปิ้งย่างสไตล์เกาหลี
ใช่